พี่เนทดำเหรอคนพี่เนทขาวเลย
อ๋อสำรวจใช่ไหมสำรวจให้ก่อน
แต่
จะกางแขนโอ้
อะไรล่ะ
ตามหาช้างแล้ว
เหลืออีก5 นาที
ไม่พี่นิกบอกว่าพี่นิกมีเวลาอีกแค่5 นาที
แค่เขาคนเดียวปล่อยไป
คิวอะไรวะ
คิวไปเก็บของที่ห้อง
พี่คิวไปเก็บของที่ห้อง
ลบ
เที่ยงครึ่งเจอกัน
เจ๊วันนี้ไม่ต้องไปนะ
ป่านนี้มีคนยกออกไปให้หมดแล้ว
นี่ลาไปเลย
กลับไปห้องจัดเรียบเลยนะของเจอหายหมด
กลับมาถึงกี่โมง ตอนแรกยังคิดอยู่ว่าแบบมีคนถามไม่เป็นไรหรอก มีเริ่มต้นใหม่แล้วกัน
รีบกลับมาทำไมอ่ะ
จองไฟเนี้ย
เนทแสงดีอ่ะ
ตอบง่ายดีคงเลือกไป
นี่ถืออะไรเนี่ยถืออะไรเนี่ย
ไม่แสงดีวันนี้แดดแสงเข้างี้แสง
ว่าจะบอกว่าถืออะไรอีก
ไม่ได้จองเองไงพ่อจอง
แสงดีฮะ
อ๋อพ่อโทรไปถามข่าวขนาด โทรไปถามพ่อ ดูดี
ใช่ไหมแสงดีวันนี้เชื่อผม
วันนี้ถืออะไรพี่บอล
พี่เอาบ้าง
ไม่แสงดี
อ๋อ
แสงเป๊ะ
เออใช่แสงสวยนะที่หลังเรามาถ่ายนี่กันเนาะ
ได้
ใกล้บ้านเลย
กล้องหาย
ก็เดี๋ยวเลิกจากมอเมาก็นั่งรถไปถ่ายนี่แล้วค่อยกลับบ้าน
เท่ก่อน
ต้องลงพรุ่งนี้
แต่ว่ามาเมาแล้วมากินข้าวที่นี่ก็ได้นะเปิด24 ชั่วโมง
เอาไหม มาถ่ายรูปที่นี่ แม้จัดรายการ
มันก็เห็นแค่หน้าหนูนะ
พี่รออยู่นี่
แค่นี้ออก ต้องเวลานี้เลยพี่
โปรดทราบเพื่อการรักษาความปลอดภัยของท่านและท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกรุณาเก็บกระเป๋าและสิ่งของไว้ใกล้ตัวท่านมิฉะนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะนำไป